คือตามรูครับรวันนี้อ้ทีเนาะอันสัปีกนี้ออาเงาล้ักนกันมาครับน,นั้จะเป็นค่ายะจในการซื้อบลมื้อบลมบุคงลากรนะครับเนาอยา,ยานันนี่จะแจสรเบียตัวนี้ในการเบิ นครับผมข้อตายไหนผมพูดแล้วหน่อยการซึกอรบล้มก็คือการรบร้มการประชุมทางวิชาการหรือเชิงปฏิบัติการการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการบรรยายพิเศษการศึกษาการดูงานการฝึกงานอันนี้ถ้าเท่า เข้าพายแบบนี้จะเป็นการจะใช้เลค่าใช้จ่ายในสานทีอบรมในการเบิกจ่ายครับจะต้องมีกำหนดการมีโค้งการที่แน่นอนครับบุคลากรของรากจะคือข้าราชการประเภทผู้ประเภทหรือพนักงานราชการรุจาาร่จ้างครับ จ้าหน้าที่ก็คือบุลคลากรของรัฐเสียรับเป้าหมายใี่ปฏิบัติงานหรือแต่งตั้งเพื่อทำงานผ <S S S 2> ู้เข้าวร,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 วรว่วมการรับลมก็คือบุคลากรของรัฐหรือบุคลากรทติดต่อของรัฐการรูบร้มจะแบ่งออกเป็นสามประเภทครับจะมีประเภทขอประเภทขอและการรูบร้มบุคคลภายนอกหนึ่ง การเพิมล้มประเพณีก็คือการเพิมล้มผู้ที่ได้รับเพิ่มล้มเกินคึงหนึ่งเป็นบุคคลของรัฐซึ่งเป็นข้าราชาการประเภทดังนี้จะมนี้ถ้าะระดับทั่วไปก็จะเป็นทักษะพิเศษถ้าวิชาการเป็นเชี่ยวชาญทรงคุณวุฒิูอันนี้จะจะเป็นะระดับของอ,องงจังหวัดแต่ได้เลนดิ้น,นการเบิร์กครับแต่วันนี้เลนทีเอาเบิร์ก ตีเขาใจการทุกวันเนี่ยเขาจะใจการฟรื้นลมประเทศขอคือการฟรื้นลมพูดทีแค่เขา้าการฟรื้นลมเกินหนึ่งเป็นบุคคลของรัฐก็จะมีอำนวยกวารต้นวิชาการธิิการ,ร,าการชำนางการกั่วไปสำนักง,งานแบบรุกจาก้างพนักงานราชการไม่ได้ของสำนักงานเราจะใจจะใจใประเทนี้ครับ การฝืกอารมณ์ภายนอกก็คือผู้ที่เข้ารับการกบร้มเกินขึ่นหนึ่งมืใจผูุคลากรของลักครับผู้มีสิบเบอร์ขาดใจในการฝืกกบม้มจะมีประธานในพิธีพิเบอร์แพรกูมิเจียผู้ที่สามเจ้าหน้าที่วิทยากรผู้เข้ารับการกบร้มผู้สังเกตการครับ สำหรับบุคคลข้อหนึ่งถึงข้อสามขาดใช้ใจเนี่ยขาใช้ใจเ่มเบิกใจจากส,วส่วนราชการที่จัดคุอกลุ้มากจะเบิกจ,จากต้นสังกัดให้ทําได้เมื่อส,ส่วนราชการผูจูจัดร้องขอก็คือเหมือนจังหวะที่เชิญมานี่บอกว่าไม่ไปเบิกจากต้นสังกัดเขานะครับ ค่าใช้จ่ายในฐานผูกบหลที่เบิกได้เท่าที่จาทิ้งตามความเป็นทิ้งเหมาะสมประหยัดก็จะมีค่าตกแต่งสถานที่ผู้กบรลงค่าใช้จ่ายพิธีปิดเปิดค่าวัสดุเครื่องเขียนอุปกรณ์ค่าประกาศนยบัตรค่าถ่ายเอกสารค่าหนังสือค่าใช้จ่ายในการติดต่อค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆที่อู้มานี่ตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อแปดทุกคำตามระเบียบ สรุปครับเลาคายจานที่เขาจะเบิกจานถามจิ้งตามลักเกณ์ที่กระทรวงถางงมคำคำนดครับหรือมีค่าอาหารค่าอาหารว่างกระเป๋ากระเป๋านี่เขาจะใช้ตามมาตรการของสำนักปลัดกระทรวงสาธารณการมาฑนหนอกเปิดมืออาสาใบาละเกิดสองร้อยบาทครับ ค่าของสมนมมาคุณในการดูงานแห่งละไม่เกินหนึ่งร้อยนะเกินหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่าสมนมาวิทยากรค่ะชาวธีภาคขายันพานะแล้วก็ค่า,ากระเป๋ากับค่าสมนมาคุณในการดูงานเรจะต้องทำตามระเบียบครับระเบียบพัสะดุกแล้วค่าใช้จ่ายจีได้รับยกเว้นติมต้องทำตามระเบียบพัสดุ จะมีค้าอาหารค้าอาหารว่าน,นักเรีอนดื่มค่าชาวที่ภาพอันนี้เราต้องทำจะซื้อจัจจานะครับเอาบเบสิคโปรตและจือแน้มาเลยครับอันนี้นะเราต้องทำตามระเบียบครับต้องเปลี่ยนอบรมบุคลากรท้อาหน้านะครับถ้าเป็นของนักเรียรนต้องทำอันนี้ก็จะเป็น คาอาหารคางอาหารว่างตามมาตรก,การประยะันะครัน้อง <m ere ly> ก็จะเป็นเลสประเภทกอประเภทขอที่เขาจช้กันทุกวันนี่ที่เขาจะต้องจช้ก็คือถ้าเป็นสถานที่ราชการกลางวันก็อาหารกลางวันสองร้อยอาหารเย็นสองร้อยอาหารว่างเมื่อแรกเกิดห้าสิบบาทถ้าเป็นสถานที่เอกชนเยาวนี่ะนะครับน้องมาเจ้าโรงแรมกลางวันเลสสูตรซูตบริการสามร้อยอาหารเย็นสามร้อยห้าสิบ ก็าอ,อาหารบาทห้าสิบบาท่อมืนครับต่อไปเป็นค่าสัม,มนานมคนุณวิทยากรลักเก้นการเบริกจ่ายก็จะมีอยู่ถ้าบรรยายถ้าเปลี่ยนประเภทแบบบรรยายจะเบิกจ่ายได้กระเถิคผนถ้าเบิกจ่ายแบบอภิพปลายสัม,มนาเป็นคณะ เบิกจ่ายได้ไม่เกินห้าคนแบบแบ่งกุ่มกลุ่มละไม่เกินสองคนการนับเวลารับขนองให้นะตามชั่วโมงการสืกบรมไม่ต้องหัาเวลาพักระทานอาหารว่างหรือเครื่องดื่มกรณีบรรยายต่อเนื่อง แต่ละชั่วโมงต้องมีกำหนดการไม่น้อยกว่า50นาที5ชั่วโมงการรวมมาถึง50นาทีแต่น้อยกว่า25นาทีให้เบิกได้แค่ครึ่งหนึ่งตัวอย่างคือตารางุตารางซื้ออบร้9เก้าโมงถึงเจียงถ้ารับประทานอาหารว่าสิบโมงเกินถึงสิบโมงสีสิบห้าเวลา15สิบห้านาทีอันนี้เขาต้องตัดออกเอารวมได้เลยครับอันนี้เขาบอกที่เป็นสามชั่วโมงครับ อัตราการเบิกค่าสมานาคุณวิทยากรถ้าเปลี่ยนประเภทกอถ้าเป็ี่นบุคลของลัฐไม่เกินแปดร้อยบาทต่อชั่วโมงต่อคนถ้ามีใช่บุคลากรของลัฐอัตราไม่เกินหนึ่งพันหกร้อยบาทต่อชั่วโมงต่อคนอย่างวันนี้จะเปลี่ยนประเภทขอถ้าเปลี่ยนบุคลากรของลัฐยังไปเจิง ครั้งจังหวะมาอู้วันนี้เป็นเปลี่ยนรองาท้ของลากเขาจะจ่้เลนนี่ไม่เกินหกร้อยบาทต่อชั่วโมงต่อคนถ้าเขาแบบภาพถ้าเขาไปเจอรองเท้าในกระชนถิ่มจ่ายของลากเขาจะจเบอกได้นนไม่เกินพันสองร้อยบาทต่อชั่วโมงต่อคนครับโดยมีวิทยากรมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์เป็นพิเศษเพื่อให้เป็นประโยชน์ในการจุดกลมจ่ายค่าสมนาคุณสูงกว่าตายที่กำหนด ให้อยู่ดุลในดูนใพินิชของหัวหน้าสว่วนราชการครับผมค่าะจ่ายมากกว่านี้ก็ได้ที่ของออเป็นคนอนุมัติครับผมตัวอย่างคำหนอมเชิญวิทยากรบรรยายหัวข้อค่าใช้จ่ายในการบุรลมระยะเวลาตั้งแต่9ก้าโมงถึงเที่ยงโดยเชิญวิทยากรบรรยายสองคนเมื่อกี้เป็นว่าการบรรยายเบื้อง้แค่หน,นึ่งคน มาคำนอกก็จะเป็นนึงค้นต่อของข้อนะครับอันนี้เป็นมาสองคนเป็นค่าสม,าามนาคุณทยากรยทร้600บาทเอางบร่อไปคูณสามชั่วโมงจริงๆถ้ามาคนเดียวเขาันต้องหามาคำนอกที่มาสองคนหาเกินเลยได้คนละเก้าร้อยบาทครับอันนี้จะเป็นแสดงมีสองเป็น การซื้อล,ลงใ,กใลการไจ้รูปแบบพิพายสมาัมนาเ็นณณะตั้งแต่เข้ามุมเตียงแต่เชือ้อท่ยาก่อนมาพบผลแต่เมื่อกี้บมบาตาไม่เกิน5คนนะครับนอ้องอันนี้ก็จะเป็นได้ชัม,มุโมง600บาท600คูณ3คูณหาหาหอันนี้มาหาคนก็คือจะได้แค่คนละ1,500บารวอยบาทตยายาัวที่สามก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัต คือไิบัตีมบนบอกว่ากลุ่มละไม่เกินสองคนแต่นี่มปนมากลุ่มสามคนก็คือเป็นมาสามชั่วโมงนะครับเนาะอาจจะเป็นพกร้อยคูณสามระดับเป็นคูณสองเป็นมามันได้เงินได้แค่สองคนสัพหารสามก็จะเป็น,น,ปน,น,น,ไ,ดนได้แคแแ่คนละหนึ่งพันสองร้อยบาทครับผมค่าเช่าที่พัก กรณีที่พุชอบลมเขาจะต้องจ่ายจิงเท่านั่งเขาจะมาเบิรใครที่แักเมาใจครับผมหลักเกณฑ์การเบอก์่ั้นที่พักผู้เข้าลงระเบทกอให้พักห้องเดียวหรือกู้ก็ได้อันนี้จะประเภทกอรอนี่คือจะภาพเดียวก็ได้ภาพกู่ก็ได้ได้ไดหมดครับแต่ภาพเป็นประเภทขอนี่ จะต้องภาพรวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็คือก็คือห้องพักปู่ย่างวันนี้เป็นพักเป็นเพธขอคอนจต้องพักปู่เป็นระลับแรกครับเว้นแต่กรณีที่ไม่เหมาะสมหรือไม่เห็นจําเป็นไม่อาจพักรวมกืนกได้ผู้จัดอาจจัดให้พักคนเดียวก็ได้อย่างเช่นอย่างที่ผมยกวอยแางรตกกี้แล้ังนน้งหนด กรณีประธานในพิธีเปิดหรือปิดการสืบบรมแขกผู้มีเกียรติผู้ติดตามหรือวิทยากรให้จัดห้องพักเดียวหรือคออู่ก็ได้และให้เบิกตามจาจริงกรณีนี้คือประธานจะเดียวหรือคู่ก็ได้แล้วแต่เประเบียบกำหนดอัตราเบิกาที่พักประเภทศกอห้องพักเดียวไม่เกิน2,400ถ้าเป็นคู่ หนึ่งพันสามร้อยประเภทขอไม่เกินหนึ่งหนึ่งพันประเภทเดียวไม่เกินหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นคู่ไม่เกินเก้าร้อยบาทต่อคนครับอันนี้เราจะจ่ายคาเอาไประ้นโรมพยาจะจ่าประเภทขอมันจะจ่ามันจะนจะ่าเลทตัวนี้อย่างคนองถ้าเปลี่นเดียวจะจ่าอยู่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นคู่จะเกินเก้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นของจังหวัดเชียงรายนะครับน้องที่องลาที่หลักฐานการประกอบการเบิกค่าที่พักกรณีโรงแรมจปใช้ไปเซ็น,น,นรับเงินกับฟอยโอครับ อำนาจนี้เกิดขึ้นเพิ่อได้ตามทิ้งและตามความประหยัดครับผมนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายของผู้เข้าอบรมและคบน,นองต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุมัติจากส่วนราชการให้เข้ารับการฝึกอบรมให้หัวหน้าส่วนราชการอนุมัติเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ เกี่ยวข้องหรือเป็นประโยชน์ต่อสวนกิการนั้นตามที่เหมาะสมและพิจารณาด้านการเงินด้วยค่าใช้จ่ายของผู้เข้าได้รับผููล้มกับจกรบด้วยค่าล้ทระเบียงค่าล้มเบียนนี่คือเบอร์ได้กามจิ้งค่าล้มเบียยสามพันกับเบอร์ได้สามพันครับค่าอาหารค่าที่พักค่าอาหารในการเดินทางเข้าเข้ารับฝึกฝูงลมอันนี้เบอร์ใดครับ กรณีที่ค่าขาดทิขาดลงทะเบียนได้รวมค่าอาหารค่าที่พักค่าพัชนาค่าอาหารนะครับไม่หมดแล้วเงางดเบิกจากต้นสังกัดของเราอันนี้เป็นการคำนวณเบลี่ยงนะครับเนาะกรณีฝึกอนนกบร้มมีการกัดอาหารึ้นอย่างวันนี้ เรามีาการจัดอาหารคือการเบิกั้า์ไปเลี้ยงให้เปเ็นไปตามหลักเกณฑ์ดังนี้จัดอาหารทุกมือ้อจัดสามาสามือม้อเจ้ากับวันเย็นเบิกก็ได้จัดสองมื้อจัดสองมื้อกองวันเยเ็นเบิกก่อนเจ้าได้ได้แปดมิจัดถ้าจัดแค่มื้อเดียวสามารถเบิกได้สองมือ้อครับผม อันนี้เก็นเป็นวิธีชิพแนวคำนองโครงการสุดอบรมเริ่ม17-18ถึงธันวาคมให้นับเวลาที่เริ่มจนถึงจุดที่นสุดเช่นออกเดินทางจากบ้านพักวันที่17 6โมงหลับกลับถึงวันที 18. ่18ภูมิเกิงคิดเวลาได้1วันก็บหมืน13ชั่วโมง30นาที เซฟถ้าเดทสิบสองชั่วโมงนี่ี่เขาที่เป็นหนึ่งวันนะครับเขาจะบวกกันจะได้สองวันละเขาบวกกันได้สองวันเขาก็เอาสองวันไปคูณกับสองร้อยสิบเรทที่เขาจะได้เ้างคำนองมันเป็นจะได้อยู่สี่ร้อยแปดสิบบาทอันนี้จะเป็นไม่ดีชิดง่ายๆนะครับเราต้องมาหนังฮักมือฮักมือฮักมืออันนี้หามารวมกันเลยครับโครงการเลี่ยงอาหารอะไรสมมติว่าโครงการนี่เลี่ยงมาอาหารดูสานมือ คือคูณสามจะได้อยู่สองร้อยสี่สิบดังนั่งเรียเรียงมีเขาจะได้รับจริงก็คือสองร้อยสี่ิบาทครับข้วาวต้องขนาดนะับกับแปดซีกกระแปดซิกนะครับอันนี้จะชิดง่ายกว่าครับเราถ้าหมดโ,โลมขา,าหารที่โครงการจักแต่จะได้เ,เรียงจริงเอาแต่ไรครับรักฐาน ถ้าเปลี่นส่วนราชการผู้จัด<ม>เปลี่ยนคนจะต้องส่งเอกสารคือยังผมมาจ้างว่นนี้ผมขอจะต้องแจ้งเงิกองหนังสือนำาฉมงบหน้าไปยสำคัญเบอร์อันทนี่ขอนนอ,น,น,อ,น,น,อนุมัติเบิกเงินงบประมาณอันนี้จะเป็นอนุมัติเบิกเงินโดยขออเภออันนี้อันนี้สมมุติกรณีอันเคอถ้าเนาะครัา ถ้ามีเดินขาดเดินทางแ,แบบแปดเจ็ดศูนย์แปดแบบใบรับรองแทนใบเสร็จตอนนี้จีใจรอดในการเดินทานงนะครับเนาะแบบใบเสร็จขั้นพักและฟอริโอใบเสร็จรับเงินค่าน้ำมันหรือบุ๊คทะเบีนยนรถยนต์และชื่อนายงาน้ลายชื่อมูอผู้เข้าวหลวงเพือควบล้มวิทยากร คณะทำงานให้เซ็นเองคือเซ็นเวลาด้วยนะครับถ้าถ้าสมมติว่าาจัดนี่เนาะเขาผมต้องหน้าเขียนเวลาเกิน,กน,น,น,นเพิเเนเ่นมากี่โมงเพิ่งเขารูเปลี่ยนเสียงไหมครับ <c oughs> แล้วก็สำเนาแต่งตั้งคณะทำทำงานแบบนั้นเนาะหนังสือเชิญแหม่มบัตท่ามีสำเนาเชิญวิทยากรสมมติว่าเขาเชิญ ทั้งจังหวัดมาเป็นวิทยากรเำาบาทำหนังสือเชิญบนไปแล้วแบเปิดแบบทำแบบตบรับข,ของอแนาตัวเองครับค้าอาหารอาหารวางแนละเครื่องดื่มผู้ใจไปสำคัญรับเงินถ้ามีใบเสร็จถ้าใ,ใช้ใบเสร็จสำนักสำนา,ำนากัตรประชาชนบัญชีรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการแบบ ถ้าเปลี่ยนห้องประชุมป้ายจ้างล้นหรือซื้อวัสดุทำจะซื้อจะจ้าตทางเลียนวัสดุครับค้งกามแน่มาด้วยถ้าเปลี่ยนสำรองถ้าเปลี่ยนสำเนาให้รับรองสำเนามาด้วยกรณน,นี้ที่ยืมเงินแน่สัญญายืมเงินมาตัวเจ้บ มีวงเงินงบประมาณอยู่หนึ่งเก้าศูนย์่าหารร้อยลายหารกลางวันอย่างขหนอกนี้สมมติว่ามันมีโครงการละเัาจะยืมเงินมายืมเงินผู้มนุัก ข้าพเจ้านายสมองชิ้นชมนักาการการเงินบัญชีมีความประสงค์จะขอยืมเงินคุณมูลพักเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการอบรมื่อสร้างของศูมตรนอน,นอำเภอเชียงรายประจำปี64เงินยืมจํานวน1 7ึ่งแบาทอันนี้คุณยืเมเซ็นมาอันนี้เป็นสัญญาข้นองนงินที่ผู้ไปตอนตอนเจ้านะครับนอนรายการมีมีอย่าง้อง ค่าที่พักให้ใส่ละเอียดเลยครับที่พักห้องละตตไรสสามพันคูณกี่ห้องค่าสำมนา,าคุณพิทยากรเปิดมาบรรยายเปิดได้หกร้อยบาทคูณหกเข่ากรับสามพันหกค่าอาหารว่าเอาใจเลยสามร้ห้าสิบคูณ อ,อันนี้อาหารกลางวันเราจะได้อยู่สองสองมือแล้วก็หนอยจะเป็นอยู่อันนี้ันอันนอันอนี้คือ อาหารเย็นสามห้าสิบคูณหนึ่งมือ้อคูณจำนวนอาหารว่างในห้าสิบเอาสิบสี่สี่สสมือ้อคูณร้อยขาดสองอมามูชสองครั้งอันนี้จะเป็นกรณียืมเงินครับพอเราทำยืมเงินเสร็จเขาจัดกิจกรรมโครงการเซตมดเขาจะมาเบิดครับ ขออน,นุญาตเบิกเงินเรื่อง่องใส่ชคือโครงการมาครับผมจะใส่มาเต็มไหมครับให้แก่อันนี้เรายืนสตางค์นาครับเมื่อกี้หนอให้แก่สำน,นักงานกสนจังหวัดเชียงรายตามบยศูนย์ส,ส,สองทับหกสี่จํานวนเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยบาทรายละเอียดนานเป็นสำคัญข้อประจุมีค่าที่พักค่าสมนาคุณค่าอาหารกลางวันค่าอาหารว่างเครื่องดื่มค่าเช่าห้องประชุมอันนี้จะเป็นพออัลลูม,มเิเนียนของอำเพื่อท่้มน้อง เรื่อเดิมตามศูนย์บัตรนี้การเงนินโครงการได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วจึงขอเบิกเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการอะเรียดจางนี้อันนี้นะครับใบสำคัญรับเงินสำหรับวิทยากรน,นี่ปกติทุกคนจะใจ้เป็นใบสำคัญรับเงินที่นอหนอ จริงแล้วคนมือใจแบบนี้ครับแบบใบสำคัญรับเงินสําหรับทีากรมันจะเป็นแบบนี้มันเกิดคล้ายๆกันแน่นองครับเขาไปเจ้าอะไรเก่งกาจโ,ภโภคตรโคตรเหนะท่นรองอยู่บ้านให้ที่เออเอาทำกองมังคุบได้รับค่าสนาันักาคุณทีากรรรยายเรื่องได้จ่ายในการบัญชาราชการและใช้จ่ายในการถือลมในวันที่ส7 กันยาคมเวลา9ก้นกาถึง1ิบโนการวม6ชั่วโมงชั่วโมงละ600บาทเป็นเงิน3,600บาทรวมทั้งสิ้นอันนี้ผู้รับเงินในเอกสารตัวโคตรกเกษตรรับเง,เ,งเ,ง 9, งเงินผู้จ่ายเงินก็คือคนที่ยืมยืมเงินก็คือนายสมพงษ์สมชื่นกรณียืมเงินผู้จ่ายเงินซึ่งเซ็นมาเลยครับกรณีที่เขาจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรเขาจะต้องมีหนังสือขอแล้วก็ วิทยากนรนคำนวณนี่ก็เรียนทั้งจังหวัดเพืออ่อขอเข้าร่วมโครงการน,นี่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 รับะเปิ้ลแบบตอบแบบตอบรับมาเปิ้ลแบบจะทรงไทยหัวมาคหนอณนี่เปิ้ลทรงนงายเก่งครับโคตรโค,คตรมาเราแแบบแ,แบบขอครับแบบตอบรับมาโดยกับรักษาแแบบลายชื่อผู้เข้าขอบรมทั้ง ตีตีเขาต้ตองเซนมาคำนอกแลก้วก็าจะมีถ้าถ้าเขาเจ้าเขามาซุ้มเขาต้องถามจากเรียภาคสดุสดุกเขาเรียนภาคสุก็จะมีมีตามนี้ครับตอนนี้ที่เขามีขาดที่ภากมาคำนองพิภาคกับ